ไหมเนี่ย โอ้มีปล่อยยิงฉุบด้วยโอ้โหปล่อยยิงฉุบ กำลังปล่อยยิงฉุบกันอยู่ นี่ โอ้โหมีโอนน้อยออกนะครับโอนน้อยออกเอ้าครบไหมผู้หญิงยกมือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าผู้ชายยกมือสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดบาทห้าสิบโอเคมือลง อันนั้นครบใช่ไหมอันนั้นครบแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะทั้งหมดนั่งที่ครับเหลือแค่นี้ อ่า มาเหลือแค่นี้ แสดงว่ากลุ่มนี้เพื่อนรักมากขี่ออกมานะครับแนะนำตัวทีละคนนะครับหนึ่งชื่ออะไรสองมาครั้งนี้อยากมาทำอะไรสาม เรียนที่ไหนอ่ะสามอย่าง
สวัสดีครับ ชื่อว่าอเล็กครับ ชื่อจริงว่าอเนกเจอประชาครับ มาจากโรงเรียนนาคประสิทธิ์ครับ มาที่นี่เพื่อทำพอร์ตแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมครับ
ตบมือหน่อย กลุ่มที่สอง
สวัสดีครับ ชื่อเกมครับ ชื่อจริงชื่อว่านวพลคมนัน เรียนอยู่ที่โรงเรียนนวสิทธิ์ครับ
อยากมาทำอะไร
อยากมา สูดอากาศภายนอกครับ แล้วก็ทำพอร์ตด้วย แล้วก็เพื่อนผมบอกว่ามาที่นี่จะได้ไอจีสาวเยอะ คนต่อไปเป็นคนบอกอ่ะ
อ่ะขอมาต่อไป
ชื่อนายครับ ชื่อ ชื่อนายครับมาจากโรงเรียนนักประสิทธิ์ครับ มานี่มา อยากมาสูดอากาศข้างนอกครับ เพราะว่าในกรุงเทพมันรถติด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเบรกสิมันเอียดหน้าแหกเลยนะเนี่ยอย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก กำลังไปได้สวยอยู่อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก
มาคลิปในหัวหายหมดแล้ว
เอออย่าเพิ่งเบรกกันสิเอาเอาต่อต่อต่อ
ขอบคุณครับ
เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อนพดลบำรุงชื่อเล่นชื่อมาครับ มาที่นี่เพื่อ มาสู่อากาศภายนอกเหมือนกันครับ
โอเคโอเคสุดท้ายสุดท้าย
สวัสดีครับ ชื่อภูมิรัตน์สุขสูงเนินครับ ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ มาที่นี่เพราะว่าเหนื่อยล้าครับ ผมเลยต้องเดินเข้าป่า
อ๋อเชิญนั่งที่เชิญนั่งที่โอ้โหสุดยอดมาก สรุปว่าแถวนครปฐมอากาศไม่ค่อยดีเนาะ มาต้องมาอยู่ตรงอากาศที่ราชบุรีโอเค อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเราขอแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งผมให้อยู่ฝั่งโน้นเนาะกลุ่มที่สองอยู่ฝั่งโน้น ให้ผมแบ่งให้แบ่งกันเอง
แบ่งกันเอง
แบ่งกันเองแต่ขอเท่ากันได้ไหม
ได้
อ่ะ อ่ะเอาเป็นว่าเดินแล้วกันใครพร้อมจะเดินตรงไหนก็เดินหนึ่งสองนะเดี๋ยวผมจะดูว่าจำนวนเท่ากันไหมถ้าไม่เท่าเดี๋ยวผมจะดึงมาอีกฝั่งหนึ่งนะอ่ะกลุ่มหนึ่งใครอยากอยู่กลุ่มหนึ่งเชิญทางนู้นครับใครอยากอยู่กลุ่มสองเชิญทางนู้นครับเชิญ
อ้าวไปกันนะ
เอาว่าเท่ากันนะเอาเท่าเท่ากันนะกลุ่มไหนคิดว่าคนเยอะแบ่งมาอีกกลุ่มทันทีเลยนะ
เราไปรู้จักคนใหม่ๆ เขาไปกันหมดละ
ฮะ อ่ะแบ่งแบ่งกันนิดนึงแบ่งกันนิดนึงใครอยากอยู่กลุ่มไหนเชิญ จำนวนคนพอๆกันนะครับเอาว่ากันนะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับกิจกรรมด้วยการทำ หนังสติ๊กเพื่อที่จะเอาไปปลูกป่ากันนะครับเพราะนั้นเราต้องแบ่งกลุ่มแล้วก็ เตรียมตัวทำหนังสติ๊กกันก่อน นะอ่าเดินนั่งได้เลยถอดรองเท้าแล้วนั่งเลยครับอ่า ถอดรองเท้านั่งเลย อ๋อ เจ้าหน้าที่เหลือกี่คนครับ อีกคนนึงอ่ะ
เราข้าวกล่องครับ
ไปสองคนเลยเหรอ
ครับ
โอเคเป๊กเป๊กก่อนทั้งหมดเลย อ่ะ
อย่างนั้น
เสร็จแล้วแจกคนละอันคนละอันคนละอันนะครับไม้นะครับปฏิทินจะมีชุดของเขาอยู่เนาะคนละชุดคนละชุดคนละชุดเลยครับ แจกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสอนการใช้เนาะสอนวิธีการทำนะครับแจกที่เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะสอน
เดี๋ยวแล้วส่ง
เหลือไหมเป๊กแบ่งมาตรงนี้หน่อย เอาครบแล้วเหรอ
ปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังเอาอยู่เราแป๊บนึงเนาะ ชุดปลูกป่าชุดนี้เขาเรียกว่าหนังสติ๊กนะทำเสร็จลุกให้เอากลับบ้านเลย
การไม่เหมือนกัน
เอากลับบ้านไปเลยเนาะไม่ต้องคืนนะครับเป็นที่ระลึกนะครับเป็นที่ระลึก
ยังไม่ได้คนเลย
โมโหเตาที่ไหน
ทำไมอีกอะ
แมสเนี่ยอยู่ในคนอื่นนั่งกันชิดชิดเนี่ยแล้วปิดปิดแล้วมันไม่ยอมปิด